เฮ้ยทุกคนวันนี้ผมจะมาบอก tier list ของอัปเดต Re:Zero กันเลยนะทุกคนที่เป็นเกมเกี่ยวกับ Roblox Anime Last Stand นะครับนะ เป็นธีม Re:Zero กันเลยเนาะก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันนั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเลยเนาะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเลยนะทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผมก็เนี่ยนะครับเป็น tier list ของเราเองเลยนะทุกคนก็ผมใช้ความคิดส่วนตัวในการทำนะครับนะ คือแบบ เราใครที่แบบคิดว่าเอ๊ะพี่มันตัวนี้ดีกว่าที่ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะย้ำว่าความคิดส่วนตัวของผมเนาะก็ที่ผมไปลองเล่นมานะครับ buff จิตทั้งหมดเนาะลองเล่นแต่ละตัวแต่ละตัวเอ้ยตัวนี้ดีว่ะตัวนี้ดีว่ะเอ้ย damage ดีว่ะก็ประมาณนี้ครับทุกคนนี่เลยเนาะ ก็อย่างแรกนะครับสำหรับ อัปเดต Re:Zero ใช่ไหมทุกคน ผมจะเอานี้วางฝั่งนี้ ตรงนี้ตรงนี้ครับ แล้วก็อันนี้ครับเหมือนจะตัวนี้จะแรงกว่าทุกคน ตัวนี้จะแรงที่สุดเลยเนาะแล้วก็ต่อมาอันนี้ครับผมได้ยินว่ามัน buff ดีมัน buff โหดนะทุกคน แล้วก็อันนี้ ก็อันนี้ครับดีทุกคน ก็ tier list ก็มีประมาณนี้ครับ นี่เลยเนาะก็ที่ meta ก็ริมูรุเหมือนเดิมทุกคนริมูรุตี170กว่า B อะทุกคน นี่เนาะแต่ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันครับผมเห็นตีประมาณ 2B 3B ตัวนี้ตีประมาณ900ล้านอันนี้ตีประมาณ 2B ครับนะ ถ้าต้นไม้ตัน buff อะไรพวกนี้ครับทุกคนก็กอลลี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ที่ผมลองเล่นมาเนาะเฮ้ยตัวนี้โผล่มาจากไหนเนี่ยผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะทุกคนก็อันนี้เลยครับนะ นี่เลยเนาะก็กอลลี่ตรงนี้ครับ นี่เลย แต่ tier list ประมาณนี้เลยทุกคนก็มันแบบ ที่แบบคิดว่าเฮ้ยเอาเซตนี้ไปใช้ไอตัวพวกนี้ไปใช้อ่ะผ่านได้ทุกด่านเลยมันตัวไหนบ้างก็ประมาณนี้เลยทุกคน tier list ประมาณนี้เลยนะครับนะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับนะว่าอัปเดต 76 ต่อมาทุกคนเขาจะเอาอีเวนต์ฮาโลวีนออกไปแล้วนะครับนะอันนี้ก็จะแอบ spoil เล็กๆเลยนะทุกคน คืออัปเดตหน้าทุกคนเขาจะเอาไอ้ที่เราแลกเป็นแคปซูลเนี่ยเอาออกไปแล้วนะครับนะ แล้วก็ ไอ้ที่มันเป็น candy เป็นแคปซูลเนี่ยครับนะ ก็ เหมือนว่าเขาจะไม่ลบออกนะครับนะ ทุกคนก็เหมือนจะเป็นประมาณนั้นแหละครับนะ แต่ เขาจะไม่ลบแคปซูลกับ candy ออกนะทุกคน แต่ทุกคนสมมติว่าถ้ามันไม่ทันนะครับนะ คนที่กลับมาเล่นใหม่นะครับ เป็นผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งอ่ะมันไม่ทันนะพี่ผมเล่นฮาโลวีนไม่ทันอ่ะสามารถรออัปเดตคริสต์มาสได้ทุกคน ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่นะ วันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับนะ ก็อีกประมาณเดือนนิดๆครับ ก็ คริสต์มาสแล้วทุกคน และเป็นเดือนสอบผมด้วย เฮ้ยประมาณนี้อ่ะทุกคน ก็ tier list ประมาณนี้เลยครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเลยนะครับ ก็ see you again นะครับผม บ๊ายบาย